ชีวิตมันเหลือน้อยเดียว ละ มันมีความมันมองเห็นโลก เห็นโลกแย่ไปหมดอ่ะ ชีวิตตื่นมามันเห็นว่าโลกบ่ดีละ เพราะนั้นแหมกี่วันผมจะส่งเจือกขึ้นมานะ ตื่นเช้ามาก็ด่ารัฐบาลควายมาก็ด่ารัฐบาลมีอยู่สี่ห้าตัว ก็ด่าแล้วด่าแหมอยู่นั่นผมนั่งฟังเออ หมู่นี้สงสัยต้องใครได้เจือกนี่ก็ แต่มันมีบักกี่ตัว ที่มันชีวิตมันตื่นเช้ามาก็ด่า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 มันเหลือมด่าพ่อกับแม่มันเหมือน เพราะนั้นเนี่ยไอ้หมูนี่นะ ผมมีความรู้สึกสมเพช อยากจะเอามันมาฝึกอาชีพจังเลย แต่ว่าท่าทางมันคง เหมือนบ่ขึ้นซ้างอ่ะ หูจักบ่ขึ้นซ้างอ๋อ เป็นไม้เลื้อยอ่ะที่มันเลื้อยได้มันถึงขึ้นซ้างบ่ขึ้นมันลงดินตลอดอ่ะไอ้หมูเนี่ยบ่ขึ้นซ้าง <laughs> เออแม่นมันต้องขึ้นซ้างหมูนี่นะเฮาเอาหมู่เฮาคนไทยถึงบนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอยากขึ้นซ้างทุกคนอ่ะ เฮามาแปลงซ้างให้ขึ้นดีกว่าเนาะ